มากินข้าวมากินข้าว มาครับพี่น้อง ปลากำลังขึ้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ปลากำลังขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมากินข้าวอยู่ครับ จักหน่อยสิลงอีก นั่นก็เพิ่นตึกแหนำฝั่ง อืมครับ เป็นคลองเขื่อนลำปาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ อืม นั่นเพิ่นหว่านแหครับ สวัสดีครับ หมานบ่ พอได้ครับ ปลากำลังขึ้นครับพี่น้อง ฝนตกสองสามมื้อครับ อาครับ อันนั้น เพิ่นเอาปลาขึ้นมาไว้เที่ยวหนึ่งแล้วครับ ผู้แขนเสื้อสีชมพู นี่ครับผู้กำลังหางแหนี่เพิ่นได้ปลามายี่สิบโลแล้วครับ อืม ครับพี่น้องกำลังต้มอึ่ง ต้มอึ่งผัดกบ เมื่อคืนฝนตกแรงครับ ได้อึ่ง
มึงได้ว่ามีหินนะมึงอะมีหิน
<laughs> แม่นครับ อืมครับเบิ่งเพิ่นสิหว่าน เพิ่นหว่านแหออกคักคือหยังนี่ เบิ่งครับ อันนั้นพ่อใหญ่เจ๊ก เออ แหมีแต่สิบห้าศอกครับ อยากไปหว่านนำเนาะ คือสิม่วน ม่วนครับผม เบิ่งครับเบิ่ง นี่ผู้นี้หว่านแหดีดี เพิ่นบ่ได้โยนครับ ฝนตกบ่ครับ ฝนรินครับ หนาวบ่หนาวบ่ หนาวครับผม หนาวคัก แต่ขนาดอ่าวนี้อ่าวเดียวคนบักหลาย อืมครับ เพิ่นกำลังตึก นี่ผู้นี้เพิ่นตึกแหออกดีดี มักสเต็ปเพิ่นตึกแหม มักสเต็ปเพิ่นหว่านท่าเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดค่อยค่อยหนึ่งเดะ เพิ่นเฮ็ดค่อยค่อย เอาหว่านสิตึก เอาเถาะเอาเถาะ จับโดนหลายแหนั่นมันสิเปื่อย มันสิเปื่อย บ่อั่นน้ามิตรจับแหโดนน่ะ แหพื้นนั่นสีกทิ่มบ่ ไปสีกเฮ็ดหยังสิบห้าศอกแหม ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก มากินข้าวก่อน ต้มอึ่ง ผัดกบ ฮะ ใส่เกาะ บ่อยู่นี่แหละ มากินข้าวก่อนจังลง เอาอยู่ เอาอยู่
นี่เดี๋ยวเขาเขาตักเอาน้ำคลอง
ว้าย บ่ก็ท่าอยู่นี่แหละ บ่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  บ่ได้เป็นจั่งซั้นมามามา มากินข้าวก่อนจั่งลง
เอาไป
แต่ว่าบ่
แง่เท่าไหร่ แง่จัก
บ่อยากเอิ้นดอกพ่อใหญ่มิตรน่ะ เอิ้นยามใดก็บ่กินจักเทื่อแหม
เอาเรือออกตัว โอ้ยบักโอ้ย
จั่งว่าต้มอึ่งมีต้มอึ่งแล้ว
เอาเรือออก นั่นแหม่ นั่นแหม่
ขึ้นไป
อันนี้บนอันบนเจ้าซื้อปากนี่บอก
ฮะ
ปากนี่บอก
แม่น
เท่าไหร่ก็สองพัน
สองพัน ของเขาเจ้าเวิร์ดเลยเด้เขาพร้อมวานเลย เพราะเพราะว่าสิเพราะว่าสิ สิสร้างอยู่นี่สิสร้างมืออีกสิสร้างอีกอยู่นี่ มันบ่แม่นของพ่อใหญ่บนเฮ็ดเนาะ
มันคือบ่แตก มันเป็นคน
โอ้ยวานเนี่ย
โอ้ออกดีดี
เฮีย
เอาสูคือว่าพากันไปเอาท้ายพ่อสูแล้วบัดเนี่ย
บ้านอยู่นี่
มันบ่ต้องได้ใส่ปุ่ม วานไปเลย
เขาต้องล่อ
ฮะ เอา
โอ้กูละว่ามันบ้านไหนพี่สองมาเล่นเรือกู
กินข้าวก่อน
เป็นตะหมานแต่เนาะ
ขังไว้หั่นล่ะ
โอ้ยวันปากเข้าหันได้เรียน
เอาลองเบิ่ง
มาบ้านหมอหมอมิดมาเมื่อวานน่ะ
เป็นแต่
หมอจำไม่ได้ไหม
กระถอดเกือบได้ไหมเนาะ
เออ
หมอบอกเมื่อวานเขาเรียกว่าวัน
ว่าโลดมันถือปากกันแง้งอยู่เด้
ว่าจำหักกันโอ้ยเงินหลายโอ้ยฟันแก่ขาวเลย
ไพ่ไพ่ไพ่ เอามาไพ่
เอาไม่ได้บ้านไปเลยบอก
เมียน
ฟันแก่ขาวเห็นคู่มือไหม
แต่ว่าแต่ว่าจากหันจะไปบ้านเนื้อนั่นเนื้อมันได้มุดเด้นั่นหิน
ไปทางไหน
จากจากต้นไม้ไปหาแพ้น่ะว่าต้องว่าน ว่านไปทางนี้ หนาวหนาว
โอ้ฝนรินมาอีกแล้ว
โอ้ยปอบ
มามามากินกินข้าว
บอกไทย
มามากินข้าวก่อน ข้าวก็มีอยู่ดอกนึ่งไว้แล้ว
เออบักละกวักทั้งพี่ เออนั่นละกวักทั้งพี่เออนั่นละ อ้าว กวักทั้งเดียวกวักทั้งเดียว
ห่วงเดียวล่ะ เดี๋ยวไปพัดนี่ซื้อประจำเลยโอ้ประมาณเนี้ย
เอาวานเบิ่งมาเนี่ยวานเบิ่ง
มามีจริงของมิตร
เออปลายพายทั้งเดียวซะแล้วลูก
ไปไป ห้องสองไป
เฮ้ย โอ้ ไม่ได้ถาม
ป่ะป่ะ หาพี่น้องกินข้าวครับ กินข้าวแล้วจั่งลง หาปลาอีก
โอ้นั่นปรมาจารย์เว้ย
เอาพาไปเบิ่งต้มอึ่ง
มีแต่ปรมาจารย์เว้ย
เรามาจารย์เลยเรามาจารย์เลยเรามาจารย์ก็มาเก่งเนาะ
นี่ครับเถียงอยู่เถียงนอนเถียงเซาฝนตกก็อยู่นี่
เรามาจารย์ร่มลงไป
แดดออกก็อยู่นี่
ฟาดปากล่ำไปเลย
มาขึ้นมาเบิดแล้ว
โอ้ยแหซุมนี่บ้านบ่ออกหรือ ทำไมมันแหนี่แหเพิ่นนี่บ้านออกเลย
หาลงหลายหาลงหลายคน
ต้มอึ่ง
อ่าโอ้มากินเขาเลยเออมากินเขามากินข้าวกันไหม
เกิดมาฮอดโทรศัพท์พุ่นแล้ว เมียบ้านนะมา
บ่โทรศัพท์บ่เอา
ไม่บอกจะได้เมียบ้านล่ะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
โอ้ยมาสิมาแม่ฝนตกเนาะ
กินข้าวแล้วจั่งสิลงหาปลา
นอนแล้วนอน
มื้อนี้ว่าสิเมือ
ไปบนนอนมันเมียไหม
เอาปลาเมือขายอยู่ครับ จั่งสิมาใหม่
เมีย มันบ่ได้กินยา
เอาพี่น้องเดี๋ยว
บอกพอมึงเห็นซุ่มนะเลยไง
กินข้าวก่อนครับผม ครับ
คันมีอันเก่าเก่าเก่ามาใส่